ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม อีเวนต์ใหม่กิจกรรมใหม่มาแล้วในรอบนี้นะฮะ ในรอบนี้บอกเลยว่าจุกๆแน่นอน นะครับผม ชื่อแคมเปญก็คือ eFootball Festival นะครับผมนะฮะ eFootball Festival นะก็คือฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีด้วยแหละนะฮะ ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีสำหรับ eFootball ถ้าดูตามภาพที่โคนามิแจ้งมาเนี่ย นะคร่าวๆนะ Special Login เนี่ย เงินสูงสุด สี่แสนสี่หมื่น นะ ทองสูงสุด สองร้อย แล้วก็เปิด Showtime ฟรี สี่ ครั้งนะครับผม เปิด Showtime ฟรี สี่ ครั้ง คาดว่าน่าจะมาทุกอาทิตย์นะสำหรับ Showtime แล้วก็ Challenge Event เนี่ย อ่า อี พี สูงสุด แปดหมื่น นะ skill แปด แล้วก็เปิดฟีเจอร์ฟรี สี่ ครั้ง อันนี้ อันนี้เจ๋มเลยนะครับผม เฮ้ย ปกติมันก็เปิดฟรีทุกครั้งเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ปกติมันก็เปิดฟรีทุกอาทิตย์เลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าให้เพิ่มนะ อีเวนต์ต่างหากแจกฟรีต่างหากนี่มั้ง ก็เคยมีนะ นะ แล้วก็อีเวนต์ทัวร์ อีเวนต์ทัวร์เนี่ย ห้าแสน แล้วก็ หกหมื่น อี พี นะฮะ แล้วก็สุดท้าย แคมเปญ Object นะครับผม อันนี้เจ๋มสุดเพราะว่า แจก Epic ฟรีคูณหนึ่งนะ ตามรูปโปรไฟล์ก็จะมี ดี ดี ดร็อกบา เบอร์เคม คาซิยาสที่เจ๋มๆนะครับผม โอเค รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะ Special Login เนี่ย มันจะแบ่งเป็น สี่ ช่วงเวลานะ สี่ ช่วงเวลาก็คือ สี่ สัปดาห์ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ แบ่งเป็น สี่ สัปดาห์นะฮะ สัปดาห์ละ เจ็ด วัน วันแรกเนี่ยได้เลยก็คือเปิด Showtime ฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับผม สำหรับวันแรกนะ วันที่สอง สามหมื่น วันที่สาม สามหมื่น วันที่สี่ สามหมื่น วันที่ห้า ห้า ห้าสิบ eFootball coin นะครับผม ห้าสิบ ทอง แล้วก็วันที่หก หนึ่งหมื่น วันที่เจ็ด หนึ่งหมื่น นะ วนอยู่อย่างนี้ประมาณ สี่ สัปดาห์นะ จะวนอยู่อย่างนี้ สี่ สัปดาห์ก็เริ่มแต่วันนี้หมดนู่น ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด นะครับผม นะ กิจกรรมได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะ สำหรับ อ่า อ่า แคมเปญนี้นะครับผม โอ้โห แจ่มจริงๆ สังเกตดู สังเกตดูข้างหลังนะ Pes สิบหก Pes สิบเจ็ด Pes สิบแปด Pes มีเลขศูนย์ป่ะ มีเลขศูนย์ป่ะ ใช่ Pes ยี่สิบเหรอ Pes นะ ยี่สิบอยู่นี่ แล้วอันนี้มัน อันนี้มันมี อ๋อ ถูกแล้ว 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 เข้าใจผิดนะ Pes สองพันสิบหก นะครับผม Pes สองพันสิบเจ็ด Pes สองพันสิบแปด Pes สองพันสิบเก้า อันนี้ถูกแล้วนะ มี มีเลขยี่สิบก็ถูกแล้ว แล้วก็ Pes สองพันยี่สิบ ยัง ยังขึ้นว่า Pes อยู่ปะวะ Pes ดิ ใช่ป่ะ Pes ดิ Pes สองพันยี่สิบ Pes eFootball ในอันนี้ชื่อว่า eFootball Pes สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มา แล้วก็มา ยี่สิบสอง นะครับผม ฝั่งนี้เนี่ย Winning นะ นะ Winning สิบเอ็ด นะครับผม จาก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะฮะ โอเค อ แม่ทำพื้นหลังอารมณ์แบบย้อนวัยอะ บล็อกดอจะมาไหมน่าเฮ้ยเราไม่ลุ้นนะบล็อกดอเนี่ย <laughs> นะบล็อกดอจะมาไหมน่านะครับผม โอเคนะฮะมา อันนี้คือแจกสี่สัปดาห์นะ แล้วก็ campaign object เนี่ย รางวัลทั้งหมดก็ตามที่พูดไปก็คือ หกแสนสองหมื่น นะฮะมี เอ่อมี epic ฟรีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคนนะครับผม epic ฟรีหนึ่งคน แบ่งเป็นสามรอบนะ แบ่งเป็นสามรอบสามสัปดาห์ว่ะนะวันที่หกวันที่สิบสามวันที่ยี่สิบ นะไม่ใช่อาทิตย์นี้เหรออาทิตย์หน้าเหรอรอบแรกเหรอแต่ระยะเวลาบอกว่ายี่สิบเก้านะ นะก็ต้องรอดูนะอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูสำหรับ Campaign Object นะฮะ Special อือ Special Challenge Event เนี่ย ก็ปกติละมั้งอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะไม่ได้มีอะไรมาก Event Tour ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ โอเค จะเด่นก็ตรง Object นี่แหละไอ้พวกเปิดตำนานฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะอาจจะต้องเคลียร์อีเวนต์สักอย่าง นะฮะอาจจะต้องเคลียร์อีเวนต์สักอย่างนะ นะครับผม อาจจะต้องเคลียร์อีเวนต์สักอย่าง นะฮะสักอย่างสักอย่างเพื่อที่จะได้มานะ นะรายละเอียดก็ ไม่ได้เยอะนะครับผม แจ้งแค่ว่า มีสามรอบ นะครับผมมีสามรอบแต่ข้างในเนี่ยต้องเล่นอะไรบ้างไม่รู้แต่ eFootball League ต้องเล่นแน่ๆนะ Event Tour เล่นแน่ๆนะฮะ Challenge Event เล่นแน่ๆนะฮะแล้ว อ่าแล้ว Epic เนี่ยจะแจกช่วงไหนอาจจะปุ๊บเข้าเกมปุ๊บแจกเลยก็ได้แต่ไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าใช่ จะต้องเล่นต้องเคลียร์อีเวนต์นี้ก่อนเคลียร์ campaign object ก่อนนะครับผม นะ โอเค ประมาณนี้สำหรับอ่า eFootball Festival นะครับผมระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนแหละ นะก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด น่าจะทุกอย่างเลยแหละเนี่ยทุกอย่างถึงที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะสำหรับ eFootball Festival สุดจริงนะครับผมสุดจริงตรงที่ว่า เจ Epic นะครับผม Showtime น่าจะเปิดฟรีสี่ครั้ง สัปดาห์ละหนึ่งครั้งอ่ะง่ายๆสัปดาห์หนึ่งครั้งส่วน Featured Player Week เนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วคือมันเป็นตัวที่ใช้งานได้อยู่แล้วแต่พวกนี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์เกลือแต่มันก็ของฟรีพอได้ลุ้นนะฮะ แล้วก็แจกทองทั้งหมดสามร้อยห้าสิบนะ นะทั้งหมดหนึ่งเดือนเนี่ยสามร้อยห้าสิบไม่รวมอีเวนต์นะครับผมไม่รวมทองที่อยู่ในอีเวนต์นะอันนี้ไม่รวมไม่รวม ทองในอีเวนต์ก็มัน มันอาทิตย์หนึ่งมันได้เท่าไหร่อ่ะมันมันร้อยหนึ่งใช่ป่ะนะอาทิตย์ละร้อยก็จะมีวันพฤหัสกับวันจันทร์นะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับ eFootball Festival นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.